กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาผมใครที่ขอเกมนี้มาผม Sun and Moon นะผมทีเด็ดของค่าย PG ครับผมมา จัดไปครับผมมา สวยๆงามๆกันไปครับผมวันนี้มีงบมาประมาณ 1,000 บาทนะผมมา จัดไปผม bet 24 บาทผมหมุนมือกันไปก่อนนะผมมา จังหวะนี้สวยๆงามๆกันไปหน่อยดิ ไอว่าจังไดไอ มาหน่อยดิเอาหน่อยดิ จัดไปผม10หมุนสวยๆงามๆครับผมมา ปล่อยให้มันไหลไปครับผม เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยหูย มาจังหวะนี้ชาร์จไปครับผมสวยๆงามๆจังหวะนี้ตกลงมาชาร์จอีกไหม เราคิดว่าจะชาร์จนี่จังหวะนี้ครับผมชาร์จไปครับผมคูณไปดี คูณไปดี มาดิครับของแท้จังหวะนี้คูณกันไปอีกครับผมมา สวยงามๆคูณกันไปอีกดีจ้า ว่าจังไหนต่อ นิดเดียวครับผมมา ได้อยู่นะสำหรับใครผมที่ยังไม่กดติดตามนะจ๊ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ อยากเห็นผมเล่นเกมไหนผมคอมเมนต์กันมาได้ใต้ด้านล่างกันเลยครับผมมา สวยๆงามๆกันไปหน่อยดิ จัดไปดิไอจัดไปดิไอ ของแท้บรจ้า สวยๆงามๆกันไปครับผมมา เอาเรื่องอยู่นะเกมนี้นะจัดไปครับผมมา อีก6หมุนนะผมสวยๆงามๆกันไปหน่อยดิ ไอว่าจังไหนไอว่าจังไหนไอไม่ค่อยจะเข้าแล้วผมขออนุญาตปิดหมุนและเพิ่ม bet ดีกว่าผมมา จังหวะนี้โอ้โหไหลไปดิครับ ไหลไปดิครับ ของแท้จ้าจังหวะนี้540 บาทแล้วผมสวยๆงามๆกันไปรถ ว่าจังไหนไอว่าจังไหนไอมาขออนุญาตเพิ่ม bet แล้วผมมาก้าวกระโดดกันเลยครับผม สวยๆงามๆกันไปครับผมมา bet 80 บาทไปจบๆกันไปครับผมมา จัดไปผม10หมุนสวยๆงามๆครับผมเอาเปิดเทอร์โบด้วยครับผมมา อุ้ยจังหวะนี้เข้าเลยเหรอ เข้าเลยอ่ะหรอมาดิมาดิ ก็มาดิฮูกฮูกอ่ะแง้นแง้นแง้นอ่ะมา จัดไปครับผม จังหวะนี้มา 3,392 บาทแล้วผมสวยๆงามๆกันไปหน่อยดิมา ว่ายังไงคูณกันไปดิครับ คูณกันไปดิครับ มา ว่ายังไงยังไงอ่ะจ๊ะยังไงอ่ะจ๊ะ มา เอาเรื่องอยู่นะจัดไปดิ จัดไปดิอยู่จังหวะนี้มา คูณไปผม 2,000 บาทว่ายังไงต่อยังไงต่อจังหวะนี้ชาร์จมามีต่อแน่นอน นิดเดียวผมมาได้อยู่ได้อยู่ จัดไปจ้า มาดี2,304เอ้ย84 บาทโอ้โหลิ้นรัวกันไปหมดแล้วผมมา เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย มาดีจังหวะนี้ผมได้อยู่นะได้อยู่นะ จัดไปครับผมมา สวยๆงามๆกันไป มา จบครับผมโอ้โห มาจบไหมจบไหม จบไหมมาดีมีต่อไหมโอ้โหนิดเดียวผมไม่เป็นไรครับผมมาสำหรับใครผมที่ยังไม่กดติดตามนะจ๊ะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีจ้า